ร่างปีศาจร่างปีศาจร่างปีศาจใครมันก็หยุดไม่อยู่กูพูดจริงๆไม่ได้ครูร่างปีศาจร่างปีศาจร่างปีศาจใครมันก็หยุดไม่อยู่กูพูดจริงๆไม่ได้ครูร่างปีศาจร่างปีศาจร่างปีศาจใครมันก็หยุดไม่อยู่กูพูดจริงๆไม่ได้ครูร่างปีศาจร่างปีศาจร่างปีศาจใครมันก็หยุดไม่อยู่กูพูดจริงๆไม่ได้ครูร่างปีศาจร่างปีศาจร่างปีศาจใครมันก็หยุดไม่อยู่กูพูดจริงๆไม่ได้ครูร่างปีศาจร่างปีศาจในกายกูมันร้อนแรงโชคชะตากูมันพลิกแพงไม่ใช่กูจะคิดแทนกูเดินนำแกอย่าคิดแซงชัยภูมิกูลั่นเองปล่อยผลงานออกเป็นเพลงกูยังต้องลั่นต่อไปถึงแม้จะไม่มีเพื่อนร่วมทางอุทิศชีวิตให้กับสิ่งที่กูรักมาเนิ่นนานถึงแม้ปลายทางของฝันจะเลื่อนลางแต่ก็ยังดีที่มีคนฟังเป็นประจักษ์พยานกูสู้ด้วยความพยายามอุปสรรคมันคือพยามารกูยังต้องพัฒนาเพื่อคนข้างหลังยังสู้ด้วยแนวทางของกูเองมึงไม่มีสิทธิ์จะคาดหวังทำมันให้ดีทำในสิ่งที่สร้างสรรค์สักวันจะนำความสำเร็จกลับมาฝากคนที่บ้านฉันฝากเรื่องเล่าชีวิตไว้กับเพลงและแทททูกูจะดีหรือว่าเลวและแต่คนจะมองจะดูมาเนี่ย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 เงินพวกมึงอะมีไหมเอ้ยแต่พวกกูอะมีใช้เอ้ยสาวสาวมากดไลค์เอ้ยเธอเข้ามาลูบไลค์เอ้ยพวกกูไม่มีแกงเอ้ยทำแต่งานนำนับแบงเอ้ยฮอฮอตกูเป็นตัวแทงพาพี่น้องขึ้นท็อปแรงร่างปีศาจร่างปีศาจร่างปีศาจใครมันก็หยุดไม่อยู่กูพูดจริงๆไม่ได้ครูร่างปีศาจร่างปีศาจร่างปีศาจใครมันก็หยุดไม่อยู่กูพูดจริงๆไม่ได้ครูร่างปีศาจร่างปีศาจร่างปีศาจใครมันก็หยุดไม่อยู่กูพูดจริงๆไม่ได้ครูร่างปีศาจร่างปีศาจร่างปีศาจใครมันก็หยุดไม่อยู่กูพูดจริงๆไม่ได้ครูร่างปีศาจร่างปีศาจร่างปีศาจใครมันก็หยุดไม่อยู่กูพูดจริงๆไม่ได้ครูร่างปีศาจร่างปีศาจ